สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ คุณปกรณ์ คุณปกรณ์ หาเห็ดจ้า มาหาเห็ดเจอกันในป่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มองหาเห็ดจ้า มองซ้ายมองขวา จ้าจ้า หน้านี้เห็ดคันตะเลนจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เจอแล้วจ้า เจอแล้ว เจอแล้ว นี่จ้า เคลียร์เบิ่งข้างหลัง คุณปกรณ์ลาวสิเป็นผู้หาไว้ให้จ้า
ใบไม้มันบังต้องเคลียร์ออก
นี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จุ่มเป็นจุ่มเลย เป็นแถวเลยจ้ะ ใส่ถุงมือนี่ก็ดีดี ถุงมือบ่เปียกทุกมื้อ มือมันเปียกโพด เบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง พุ้นน่ะจ้ะ เบิ่ง เบิ่งเพิ่นออกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งเพิ่นออก เบิ่งแหน่ เห็ดอิหยังออกแท้ออกว่า คักออกแน่ พุ้นน่ะ ออกไปพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด เบิ่ง นี่ นี่ ออกเป็นกลุ่มเลยจ้ะ นี่ โอ้ย ออกแท้ออกว่า ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่ เบิ่งแหน่ นี่ ตา งามคักพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ นี่ เก็บเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดก็ได้ เฮามีเวลาจ้ะ เฮามีเวลาทำความสะอาดอยู่ อยู่ป่านี่ เฮาบ่มีเวลาทำความสะอาด เฮามาไกลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เก็บแล้วเฮาไปนั่งตัดอยู่บ้านเฮาก็ได้ จั่งสำบาย นี่ เห็นบ่ นี่ ออกคักออกแน่จ้ะ ออกงามแท้งามว่า ออกงามแท้งามว่า นี่ นี่ เก็บไปเรื่อยๆ นี่ แบตสำรองอยู่อันกระเป๋าเสื้อละค่ำ อันเสื้อยาก สำรองอยู่กระเป๋า คือมางามแท้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มางามแท้ เก็บมันเลยจ้ะ เก็บมันเลย ก็ใบส่วน เก็บอย่างเมามัน เก็บไปเรื่อยๆ เยอะมาก นี่ นี่ โอ้ย เบิ่งจุ่มนี่ เบิ่งจุ่มนี่ เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งจุ่มนี่ เห็ดออกเป็นจุ่มจ้ะ เห็ดออกเป็นอันกลุ่มเป็นกลุ่มเลย แต่สะออนเพิ่นออกกลุ่มน้อยๆ นี่น้อยโพดจ้ะ นี่ดอกน้อยโพดบ่เอา น้อย อันนี้ก็น้อยโพดบ่เอาจ้ะ เอาแบบนี้ เอาเป็นกลุ่มเป็นซ้อแบบนี้เอา ขอถ่ายรูปหน่อยเถิด งามแท้งามว่า นี่ ขอถ่ายรูปหน่อยเถิด งามหลายก็ได้ พุ้นน่ะ ดึงขึ้นมาเป็นเงาเลย เป็นซ้อเป็นซ้อเลยจ้ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านจ้ะ ฟ้าวเมือ ฟ้าวเมือบ้าน ฟองโก้ลาวมีนัดอัน ไปอันวันเกิดหมู่ไปกินบุฟเฟ่ต์อันจาโปเน โอ้ย อันบุฟเฟ่ต์อิหยังก็ ญี่ปุ่นนำหมู่มื้อนี้ ต้องเก็บต้องฟ้าวเมือจ้ะ ฟ้าวเมือหาฟองโก้ ฟองโก้จะไปหาเพื่อน นี่พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ เห็ดอิหยัง ขากะกรอบกรอบพุ้นน่ะ เอ้ย สะออนขาเห็ด โอ้ย ปวดขา ปวดขา นั่งก้มนั่งเงยไปปวดขาจ้ะ ขาแฮง โอ้ นี่ นี่ ขาอวบๆ เลย ขาอวบๆ โอ้ย สะออนขาพุ้น ยาวขนาด พุ้น พุ้นน่ะ ได้เคิ่งกะต่าละ บ่แม่นน้อยๆ เด้น่ะจ้ะ ได้หลายอยู่กะต่าน้อยเฮาน่ะ โอ้ ตาน้อยคอยใจ งาไม้ โอ้ย จักมุดงาไม้งาไหล โอ้ย แม่พี่น้องจ๋าเบิ่งดอกนี่ ดอกตั้งเกินเทินอยู่งามแท้งามว่า พุ้นน่ะ เพิ่นลามไปน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นลามน่ะ อันนี้เพิ่นอยู่ห่างกัน เพิ่นละดอกใหญ่แท้ใหญ่ว่า ใหญ่คักดอกใหญ่แน่ พุ้นน่ะ โอ้โห ดอกเห็ด ดอกเห็ดอีหยัง ใหญ่อุบาทว์ ใหญ่อุเบือ นี่ ได้หลายอยู่จ้ะ เก็บแป๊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 บก็เต็มกะต่าละ นี่ เพิ่นดอกใหญ่ เพิ่นดอกใหญ่ก็เลยเก็บง่าย เก็บผู้เดียวก็เต็มกะต่า ดอกใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ พุ้นน่ะ ดอกเห็ดนะ ไปไปไป ดอกเห็ด ดอกเห็ด เก็บเห็ดบ่สะอาดปานใดดอกจ้า มันมีใบสน บ่เป็นหยังจ้ะ มันสิไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้าน สวยๆ งามๆ เองจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บมันๆ ไปด้วยกันจ้ะ เดี๋ยว โอ้ เบิ่ง เบิ่งขาเห็ด ดึงขึ้นมาแล้วฝุ่นก็บ่คายหลายดอกจ้ะ เห็ดอันนี้นะ นอกจากใบสนนี่นะ แต่ใบสนนี่นะ เพิ่นนั่นติดอยู่นะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง เกือบเต็มกะต่าน้อยเฮาคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ฮักแฮงแพงกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งป๋ากันเด้อจ้า เบิ่งฝรั่งฝั่งโขงไปนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งมื้อพาไปหยังเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บเห็ด เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ จนกว่าเพิ่นสิเบิดหน้าเพิ่นพุ้นละ เดือน 1 เดือน 2 เพิ่นบ่เบิด ฝรั่งฝั่งโขงก็สิเก็บอยู่นี่ล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หาพ่อแม่พี่น้องเก็บอยู่ จนเพิ่นเบิดพุ้นละ เพิ่นสิเบิดยามใดสิเก็บเบิ่งไปเรื่อยๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นคือสิออกคักออกแน่แท้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พามาเข้าป่าหาเห็ดจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ